มาต่อกันเลยนะครับ แล้วเราขอดูขอดู สา cutscene ก่อนนะครับ อ๋อ อ๋อ ขึ้นมาทุกด่านแล้ว โอ้ย สากหน้าเศร้า สากหน้าเศร้าก็เยอะๆนะครับ สากที่ไม่โอเคก็เยอะด้วย โอ้ น่าเสียใจนะครับ มีตัวละครตายตัวหนึ่งนะ ตายแต่เมียนะครับไม่ผัวผัวไม่ตายนะ ตายแต่เมีย แต่ผัวไม่ตาย อู้ แต่ผัวและเมียตายก็ไม่ไม่ต่างกันหรอกนะครับ ทรมานเหมือนเดิม ไม่มีสากมีสากแต่งงานซะดีอะแม่งมึงตัดตัดตัดซะเฮียเลยอะ โอ้โคตรเฮียเลยอะ ผมไม่ชอบเลยอะ มึงทำแบบนี้กับกูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว part ที่แล้วกู save ตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ <laughs> โอ้เกมมึงก็ระบบพี่เฮีย มัน มัน save ไม่มีเหตุผลหรอกเว้ย save มั่วซั่วเวน ก็ save เกมก็ save ดีๆน้อย save เกม อ๋อ ระบบ save เกมนี้ไม่ค่อยดีนะครับผมบอกไว้ก่อน ผม ก็มีคุณผู้ชมแนะนำไอ้ผมฟ้านี่นะครับนะ แนะนำไอ้ผมไอ้ผมฟ้านี่มาแต่ว่าผมพูดง่ายๆนะเว้ย ผมไม่เล่นตัวผู้ชาย ผมไม่เล่นตัวผู้ชายนะครับขออภัยด้วยนะ <laughs> ผมเล่นแต่ตัวผู้หญิงนะครับไม่เอา เราไม่ได้ใจเกเรไงเออจะเล่นตัวผู้ชายทำไมล่ะ นะครับเราไม่ได้ใจเกเรนะครับ มีแต่คนใจเกเรเท่านั้นแหละที่เล่นตัวผู้ชายนะโอเค <laughs> เล่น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 ตัวผู้หญิงดีกว่า ตัวผู้หญิงมันค่อยอร่อยเข้าใจไหม มันค่อยอร่อย ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตรงนี้เราต้องฆ่าหมา ระเบิดพลัง มังกรอัคคี ไอหมาน้อยตายเฟ้ย เคียบะโอเบอร์ นี่ โซบะไวเว อย่า อ๋อ มันทำระบบใหม่ไว้คุณผู้ชม ไม่ยอมฆ่า monster มันมันไม่ให้กล่องเราอะ ไอ้โคตรเหี้ย กูเกลียดระบบนี้มาก มึงให้กูฆ่าทั้ง map เลยยังไงวะไอ้เหี้ย เออ มึงก็จะให้กูฆ่าทั้ง map เลยเนาะไอ้ควาย กูเกลียดมากเลยระบบเนี้ย อย่าทำให้กูเห็นอีกนะรอบหน้า กูไม่เอา โคตรเหี้ย คือพูดง่ายๆผมไม่ชอบเว้ย อย่าให้กูเห็นอีกเลย <laughs> ระบบส้นตีนนี่กูจะฆ่าตัวตายบอกเลย กูอยากจะฆ่าตัวตายเลยเอาจริงๆอะ สวัสดี โอเคโมโชวันไนแกโอเคโอเควันไนแกโอ้โหท่าเต้นโคตรเท่เลย ท่าเต้นนี่ล่อล่อส้นตีนมาก ข้างบนมีอะไรโอ้โห เฮ้ยมึงเอาจริงเหรอวะ เฮ้ย โอ้โหคุณผู้ชมผมว่ามันยาวแน่ๆเลยวะ อ๋อมันมีสองที่เอาใจแล้ว บอลกิกีมหาตะไล โอเคโมคาวันไนแกโอเคโมคาวันไนแก ฮ่าฮ่า ฮ่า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  อาเคโมคาวันไนแกอาเคโมคาวันไนแก ว้าว มึงจะทำอะไรกูเหรอ แสดงว่าอีกกล่องหนึ่งเราต้องฆ่าอีกฝั่งหนึ่งสินะ part นี้เราจะมาล่าสมบัติกันนะครับ สมบัติโลกปูเป้ โลกปูเป้ สมบัติโลกปูเป้ มีอะไรใหม่ไหมไม่น่ามี แสดงว่าคุณต้องฆ่าไอ้พวกนี้ใช่ไหม โอเคโมคามันได้แกโอ้โหท่าเต้นนี่โคตรเท่อะบอกเลยไอ้หมอนี่ กูชอบท่าเต้นมึงมากเลย กูซื้อต่อได้ไหม คิโมโคนได้กะ <laughs> สวดยอดว่ะสวดยอด อัดกิ้งกระปล่อย บิ๊กฟลัตเออ เออ มานามารีซาจังวะ ไนโตร อย่าคิดต่อต้านพี่เลย ยอมตายซะ ไม่ชอบเวลามันใช้โล่เลยเว้ย ใช้โล่แล้วมันเก่งขึ้นน่ะ เอ้า วัด เลือดเหลือร้อย ไอ้เหี้ย เลือดกูเหลือร้อยโอ้ วัด อาชีโมตามาไลกาไม่ละมึง โอ้ เล่นยากกว่าที่คิดนะเนี่ย อ้าวไอ้เหี้ยกูกดผิด กดผิดชีวิตเน่าเป็นไงล่ะมึง อัตโตมันตีมันได้แก่ตัวมันตีมันได้แก่ โอ้ยหมดคำจะพูดเลยเวน โอ้โหแม่งสามสามที่ด้วยนะ มีกล่องด้วยเวนกูว่าแล้ว เคสป่าโอเปอร์ เอานี่ไปกินซะ ระเบิดพลัง มังกร เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งหนี เอาไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหนีด้วย อะไรวะเนี่ย <laughs> วิ่งหนีด้วย ควายเอ้ยเล่นนี้เหรอ โคมาเคลียร์มันได้แก่ มันมีบัฟมันมีบัฟสองอย่างแล้ว มันมีบัฟสองอย่าง อันตรายเกินไป ต้องเอาไอ้หมอนี่ก่อนอะ ไม่เล็งไปอีกทางนึงดิ โอ้มึงจะไปเล็งด้านนอกทำไมวะไอ้เวน เฮ้ยมันเปิดโล่หนีเร็ว คายตัวนี้ก่อน เราต้องคายตัวนี้ก่อน อย่า ฮัตทีมันโทมันได้แก ทำอะไรไม่ทราบเหรอ ฮะ เอายังไม่หมดนี่ เหลือไอ้ตัวนี้ไอ้เวน โคมาคีมันได้แก เหมือนต้อง ต้องใช้ไฟฟุตชุดใหญ่ไฟกระพริบ โอ้โหป้องกันได้หมดเลยเวนเอ้ย เสียฟรีไหมล่ะมึงเอ้าอันนี้ก็เสียฟรีอีก กูเล่นเฮียอะไรเนี่ยโอ้ วันนี้เรามาล่าสมบัติโลกกูเป้นะครับ โลกปูเป้ ให้น้อยๆนะ มอนเตอร์ก็ฆ่ายากๆให้กูน้อยๆไม่ของมันมีประโยชน์ได้ไหมวะอู้ มันพอเลยกูแค่นี้ ให้เวน เกมนี้ก็งกของซะเหลือเกิน ฟาร์มก็ยากยาก ฟาร์มเลเวลนะไอห่าแม่ง ฟาร์มเลเวลอะยาก ไม่จะบ่นเฮียอะไรหรอกแม่งเวน เดี๋ยวก็ว่าผมบ่นเยอะอีกนะครับแม่ง มีคนมาคอมเมนต์ด้วย <laughs> ฮาชามาชีมันได้กะ ไม่น่ามีกล่องแถวนี้ไปดีกว่า ทางแยกสามทางเลยเว้ยขึ้นบนก่อนแล้วกัน ไปบนก่อน หลบแบบดิจิทัล ข้างบนมีสะพานวะ ไปไหนวะ ทางมึงจะเยอะไม่ได้นะเว้ย ทางมึงจะเยอะไม่ได้นะเอาจริง ถ้าทางมึงเยอะเกินไปนี่ก็เล่นยากเลยนะ อ๋อมันจะมีของ มีกล่องอีกใช่ไหมเนี่ย มีกล่องอีกใช่ไหม สะพาน สะพานแล้วสะพานอีก โอ้โห มีกล่องอีกด้วย เวนเอ้ย โอ้ monster เอาไปทางนี้ก็ได้เหรอ
A treasure chest!
อ๋อ มีกล่องฟรี มีกล่องฟรีให้ด้วย มันจะมันจะยากตรงนี้แหละ
Burn to the ground!
โอ้ ตัวเพิ่ม damage ตัวเพิ่ม damage ครับพี่น้องเอ๋ย กูตายชัวร์เลยแบบนี้ ตัวเพิ่ม damage ก็มา <laughs> สองท่าน สองขั้นเลย ไฟสองขั้น ไม่ตายให้มันรู้ไปวะ ไม่ตายให้มันรู้ไปวะ ไฟสองขั้นเนี่ย
Watch yourself.
ยิง
Get away.
Are you ready? Yes.
I'll take over.
ใส่ให้หมดทุกท่า เปล่าประโยชน์หน้าไอหมีขั้วโลก ไป เปิดกล่องให้กูฟ้าดีๆ
A treasure chest. I wonder what's inside. Not what I expected. But well,
Thank you หลายเด้อ
may come in handy.
ลาก่อน เออ ไอพวกนี้ช่างแม่ง ไม่มีประโยชน์กูหรอก ไปก่อน พวกพวกไม่มีประโยชน์ก็สร้างมันครับ ต่อไปเป็นล้านล่างด้านด้านล่าง ไปด้านล่างก่อนแล้วกัน
You can't touch me.
ตรงนี้มีกล่องสองกล่อง โอ้โหเฮีย การต่อสู้ในครั้งนี้มัน <laughs> ยาวนานจริงๆ สวัสดีครับ What? คุณผู้ชม ไม่น่าจบภายใน part เดียวว่ะ กูว่านะ ไอ้ตรงนี้ใช่ทางเก่าไหม ให้ผมเดานะ ใช่ทางเก่าที่เรามาไหม ขอไปก่อนแล้วกัน โอ้ มาเล่นอย่างเงี้ย เล่นกับชีวิตกู ทางเก่าก็เฮียแล้วไอ้เวนเอ้ย โอเค มีของแถวนี้ ทางเยอะมากเว้ย ทางเยอะมาก เหมือนจะไม่มีภารกิจแล้วนะ ไอ้ตรงนี้มีอะไรไหม มีคริสตัล <coughs> อย่าไปยุ่งกับมันดิ ตีคริสตัลดิเฮ้ย ระบบเกมนี้ล็อกเป้าไม่ค่อยดีเลย จะล็อก จะล็อกเป้าแต่ monster นะ เราอะ โอ้โห ฮาชิมาทาวาไนกะ ฮาชิมาชาวาไนกะ เฮ้ย ถอยก่อน ถอยก่อน
Just count on
คริสตัลสี สีฟ้า ไอ้ตรงด้านล่างนี่มีอะไรไหม
A treasure chest! I wonder what's inside.
มีกล่องให้เรา Thank you
Wonder if I can give it to Mina.
มอเตอร์ไซค์ Isuzu D-Max อาจามาชิมาไนกะ ตายซะ โอ้ย โดนแช่แข็ง กูมองไม่เห็นน่ะ เอฟเฟกต์ไฟ เอฟเฟกต์ไฟมันบังอ่ะ เอฟเฟกต์ไฟก็แรงแรง ยิง ล็อก open ยิง นั่นแหละ มันก็เล็งแต่ตัวเดียวด้วยนะ เล็งสองตัวไหนก็ไม่ห้าวนี่ เล็งสองตัวไหนก็ไม่ โห ต้องฆ่าหมดด่านเลยล่ะ จัดให้ จัดให้ ต้องฆ่าหมด map เลยแล้วเนี่ย ขวานตะไล โอ้ ฮาซามาชิมาไนกะ ฮาซามาชิมาไนกะ
Hey, hey! Isn't that a treasure chest?
Thank you หมดสักที แม่งเยอะมากอะ ทางเยอะมาก โอ้กูนึกว่าจะมีทางนิดเดียวนะ ที่ไหนไม่ได้ แม่งมีทุกซอกทุกมุม ผจญภัยในโลกกูเป้ ปูเป้ เราขึ้นมาบนแล้ว เราลงไปล่างบ้างนะ ลงล่างรัวๆเลยมา เราจะลงไปล่างรัวๆเลยนะครับ ข้างใต้นี่มีอะไรไหม
Hey, hey!
มีกอง
Isn't that a treasure chest?
ข้างล่างมีกอง เฮ้ย เอาไว้หมอนี่เอาวะ แถวนี้เรามีอะไร โอ้โห ต้องปราบ monster อีกแล้ว ว่าแล้วเชียว ไม่น่าให้กูง่ายๆหรอก ต้องปราบหมด หมด map เลยเหรอวะ เวลาก็มีจำกัดเขาด้วยเวนเอ้ย ผมไม่อยากตัดคลิปอะ เล่นไปเรื่อยๆครับ เล่นไปเรื่อยๆ ไม่ใช่วะ โอ้โห เยอะมาก เยอะมาก <laughs> โอ้ ไม่ไม่ต้องค่ายตัวนี้ก่อน ค่ายตัวนี้ก่อน มันเป็นอุปสรรคตอนนี้ เรียบร้อย ต่อไปก็มึง ต่อไปก็มึงแล้วนะ อะไรยายก้า มันตายยากตายเย็นนักวะ เฮ้ย ชีมาคูมาไหนกะ เฮ้ย เปิดไปที่กล่อง กล่องโจรสลัด สรุปแล้วเราต้องฆ่าพวกนี้ก่อนแล้วเนี่ย
Hey, hey! Isn't that a treasure chest?
เราต้องฆ่าตรงที่ ตรงที่มันมีไอ้พวกเป่าขลุ่ยมั้ง ต้องฆ่าพวกไอ้พวกที่มี ไอ้พวกที่เป่าขลุ่ยนะครับ ฆ่าไอ้พวกเป่าขลุ่ยก่อน ตัวอื่นไว้ที่หลัง อุลตร้ามัง ไทกา ฮิลาเมนี โอเนเกมาดาสดาสตาโน อือโอลานิฮาเน นาโลมาเตตาเลตาลาฮินา ฮิโนฮินาโตโกเกเป กอริลาได้เบ สองกล่อง what the fuck เอา ทำไมไอ้ตัวนั้นมันอยู่นอกแมปอะ <laughs> ทำไมอยู่นอกแมปวะ โอ้ยชัดเจน ชัดเจนเลย ตีไม่เข้า เอามันก่อนเพื่อน ควายเอ้ย มึงก็มาหาเรื่องกูทุกที่เนาะ โอ้ย ยังไงวะเนี่ย กามาเรีย
Witness my true power.
ไม่มีทางเลือก มังกรอัคคี โอ้ ตายแน่ๆเลยกู ไอ้หมอนั่นมันตายหรือยังเนี่ย ตายแล้วมั้ง ต่อไปก็เป็นคิวพวกมึงแล้ว ที่ต้องตาย <coughs> ลูกพี่ใหญ่มึงตายแล้ว เตรียมเละซะไอ้เหี้ย
Get back. I'll take arrow rain. Get away.
จัดหนักจัดเต็มกันหน่อย
Just count on me.
<laughs> เป็นการล่าสมบัติที่ยาวนานมาก สมบัติก็มีอยู่ทุกที่ด้วยนะ
Not what I expected. But, well, it may come in handy.
ตีตั้งนาน ตีตั้งนานในแค่เนี้ย โอ้ไม่คุ้มเลย เอาจริงไม่คุ้มนะเว้ย ไม่คุ้มมากๆเลย เหมือนเหมือนว่าผมคงต้องตัดคลิปก่อนนะครับ คลิปมันยาวแล้วว่ะ ขอแบ่งไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ <laughs> ขอแบ่งไปทำอย่างอื่นบ้าง ไม่ไหวแล้ว ฮะ ตรงนี้ไม่มีจุดเซฟก็จะตัดไปที่อื่นก่อน โอ้โห โอ้แม่งเยอะมากอ่ะ คุณผู้ชม โอเค ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวผมตัดมาตรงนี้แล้วกันนะคราวหน้า วัด คลิปกูยาวอ่ะ พื้นที่เต็ม โอเค ไว้เท่านี้นะครับ ใครที่เข้ารับชม ฝากกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ